คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Jurassic Kingdom นะครับ ตอนนี้มีงบเข้ามาที่ สองพัน นะฮะ แต่ว่ารอบนี้เข้ามาไม่เยอะนะฮะทุกคน มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มเบ็ดห้าสิบเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ตอนนี้สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจนะทุกคนหลายๆเกมก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมมาม่าไว้รอแล้วกันนะ <laughs> มาลุยต่อเลยครับผม โอเคสวย อุ้ยเข้าลายอย่างสวยอะทุกคน เกมนี้ก็เป็นเกมที่สองของวันนี้นะฮะทุกคนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเลยนะฮะ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้เล่นแป๊บเดียวกำไรมีมาที่ พันสี่ร้อย แล้วนะฮะทุกคน มาวันนี้ตั้งเป้าว่าจะเอากำไรสักหมื่นหนึ่งก็พอนะ มาเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดหนึ่งร้อยไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้ถือว่าเรายังตามทุนอยู่นะฮะทุกคนยังไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะครับ โอเคสวย อุ้ยจัดไปครับผมมา ของฟรีนานๆทีจะมานะฮะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ เข้าฟรีเบ็ดหนึ่งร้อยนะฮะ โอเค เข้าไลน์ เอ ครับผม ต่อเลยครับ อือหือบวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะฮะทุกคน เอาวะ มา มีเท่าไหร่งัดมาให้หมดนะครับ แต่เกมนี้เวลาเข้าฟรีนี้ตัวคูณมันจะไหลไปของมันเองนะฮะทุกคนก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะฮะ มาตอนนี้รอบหมุนเราเลยที่สี่รอบนะทุกคน ดูเหมือนจะไม่จ่ายเท่าไหร่นะผมว่า โอเคสวย บอกเพิ่มอีกสองรอบนะฮะทุกคนมา มาเคแถวสองโอ้โห แม่งไม่มาว่ะทุกคน แต่ผมว่ามันไม่ค่อยมีตัวแพงๆลงเลยนะ มันมีแต่ตัวกากๆลงนะครับ โอเคครับผมได้มาที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มคูณเป็น สิบสอง แล้วนะฮะ โอเคเลยบวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะฮะ มา รอบนี้ ดูดิว่าจะฟรีของจริงหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เอ้ยอุ้ยดอกนี้จัดไปครับผมมาว่ะ เฮ้ย โอ้โห ได้มาที่ เจ็ดพันสองร้อย นะฮะทุกคนเอาว่ะดอกนี้ บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับมาดิครับมาดิครับแน่จริงก็บึ้มดิ โอ้โห โอเคครับผมก็ได้มาที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับผมว่าพอเลยแล้วกันนะทุกคนเอาทุนเข้ามา สองพัน นะครับตอนนี้กำไรก็มีมาที่ หมื่นสามพัน นะครับใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ